ต่อไปชิ้นที่ 3 เป็นการถอดฝาครอบโดยที่กดบริเวณด้านบนเนี่ยมันจะมีสลักยึดอยู่กดให้จมลงไปก่อน ลำดับสุดท้ายเนี่ยเป็น งัดชิ้นส่วนภายในเรียกว่าหน้าลูกเลื่อนออกโดยการที่หมุนเข้าไปด้านใน
ต่อไปจะดูลักษณะที่2การเปลี่ยนซองต่อซองโดยมือข้างที่ไม่ถนัดก่อนนำซองกระสุนขึ้นมาดูลักษณะการจับจับให้อยู่ด้านล่างและทับกับซองที่จะเปลี่ยนอยู่ให้เหนือโครงปืนส่วนบน 1-2 นิ้วแล้วก็ทำการกดเปลี่ยน
ศูนย์หลังจากศูนย์เดิมของเราเป็นรูตอนนี้ศูนย์หลังเราเป็นร่องบากเน้นย้ำนะครับเน้นไปที่ยอดศูนย์หน้านะครับเสมอยอดศูนย์หลังช่องไฟซ้ายและขวาของศูนย์หน้าและศูนย์หลังนะครับมันจะต้องเท่ากันทั้งซ้ายและขวา ไม่งั้นปืนจะเบียดไปทางข้างถ้าศูนย์หน้าไม่ถึงยอดศูนย์หลังนะครับกระสุนจะออกต่ำถ้าศูนย์หน้าเลยศูนย์หลังขึ้นไปกระสุนจะขึ้นสูงฉะนั้นเราต้องทำการรักษาศูนย์นี้ไว้ตลอดเวลาถ้ายิงปกตินะครับเช่นเดียวกับปืนเล็กยาว M16 นะครับ ตัวนะครับลำตัวเอียงกับเป้านะครับ แนวแกนที่จะทำการยิงนะครับจะเฉียงกับแนวลำตัว
ลักษณะของการเดินไกลดึงมาเรื่อยๆนะครับเลี้ยงศูนย์ภาพการเล็ง ศูนย์หลังทัด ศูนย์หน้าทัดไม่ต้องไปบังคับมันให้มันเข้ากลาง